ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel นะคะ พาเพื่อนๆมาพบกับต้นเล็บมือนางนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ เป็นเล็บมือนางดอกลานะคะอ่าไม่ใช่ดอกลาสิ ดอกเดี่ยวนะคะ เขาจะมีแบบดอกแบบนี้นะคะ กับดอกซ้อนนะคะ เราซื้อน้องต้นนี้มานานมากแล้วค่ะ เพื่อนๆ ตั้งแต่สมัยที่ยังปลูกไม่ค่อยเป็นนะคะ ดินผสมปลูกเนี่ยก็แบบอัดแน่นนะคะ แล้วน้องเขาก็ค่อนข้างอยู่ในสภาพที่โทรมแล้วนะคะ ทีนี้เวลาเราเลี้ยงต้นไม้บางต้นนะคะถึงเขาจะเป็นไม้เลื้อยนะคะ แต่ถ้าเราไม่อยากให้เขาเลื้อยอะค่ะ เราสามารถตัดแต่งกิ่งได้นะคะเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาตัดแต่งกิ่ง หรือว่าบางคนที่เรียกว่าทำสาวให้น้องนะคะ แล้วก็จะมาเปลี่ยนกระถางนะคะ เปลี่ยนวัสดุปลูกให้น้องนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ จริงๆน้องนี่เตรียมออกดอกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่ด้วยที่ว่า เราเอาเขาไปวางที่แบบแดดจัดมากนะคะ เขาก็จะต้องการน้ำเยอะนะคะ แล้วเขาก็จะเหี่ยวนะคะ บางครั้งรดน้ำไม่ถึงอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยเปลี่ยนนะคะ ว่าเราจะมาปรับปรุงน้องนะคะ นี่นะคะ ตอนมาใหม่ๆอะค่ะ เพื่อนๆดอกเต็มเลยนะคะ เรามีทั้งดอกดอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่เป็นดอกซ้อนนะคะ แต่ก็ประสบปัญหาการออกดอกทั้งคู่เลยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะมาปรับแต่งนะคะ กิ่งเขานะคะ แล้วก็ปรับปรุงเขานะคะ โดยที่เราจะตัดแต่งกิ่งนะคะ แล้วก็ปักชำกิ่งนะคะ กิ่งไหนที่ที่แบบว่าเก้งก้างใหญ่ๆ เราก็จะปักชำกิ่งนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็มีบางส่วนนะคะที่เราตัดไปแล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำยาเร่งรากนะคะ เพื่อนๆ แช่ไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปักชำกิ่งกัน จะบอกว่าดอกไม้ชนิดนี้ก็เป็นดอกไม้ที่กินได้อีกหนึ่งชนิดนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ ตอนแรกเราก็ไม่รู้นะคะ แต่ช่วงหลังเนี่ยเราเข้ามาศึกษาดอกไม้กินได้นะคะ ก็กินได้ทั้งทั้งอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็สามารถเอาไปทำอาหารได้นะคะ มีวิตามินมีคุณค่าทางอาหารด้วยนะคะ ปลูกดอกไม้เป็นผักนะคะ เราก็จะเริ่มทีละดอกสองดอกนะคะ ให้ เต็มเลยนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็ตัดกิ่งไว้บ้างแล้วนะคะ เพื่อนๆที่ว่าเราเตรียมที่จะ แช่น้ำยาเร่งรากแล้วก็เพาะชำเขานะคะ แต่เนี่ยค่ะ ตัดได้หลายกิ่งเลยค่ะ เพื่อนๆ ตั้งแต่เราเรียนรู้ช่องพี่ต้อมนะคะ ตัดกิ่งปักชำค่ะ นี่ก็จะตัด ทั้งหมดเลยนะคะ จะได้หลายกิ่งหลายต้นเลยนะคะ เพื่อนๆจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ นี่นะคะ ดอกไม้กินได้ที่เรา ได้มาที่ว่าเราทำคลิป ก่อนหน้านี้ให้เพื่อนๆชมนะคะ เห็นไหมคะ เรามารวมต้นรวมสีเขาสีสันสดใสนะคะ ส่วนข้างๆก็เป็นมะตูมแขกหรือว่าสะเดามาเลนะคะ ออกดอกแบบว่าสวยงามค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะกิ่งปักชำค่ะเพื่อนๆที่เรา ตัดไว้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวน่าจะตัดได้เต็มนี่เลยค่ะ แล้วก็จะได้ปักชำเพื่อแบ่งปันเพื่อนๆต่อไปนะคะ เพราะว่านอกจากสวยงามแล้วยังรับประทานได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ อุ้ยเดี๋ยวตกเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ แล้วเดี๋ยวมีนา Channel จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่าตอนเขามาอยู่กับเราใหม่ๆอะค่ะ ดอกเต็มต้นเลยนะคะ อยู่ไปอยู่มานะคะ ก็เป็นสภาพนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ ฝากขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องมีนา Channel นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ